สบายดี มื้อนี้น้องเตกสิพาทุกคนไปเบิ่งเมนูแปลกๆที่หลายๆคนเห็นแล้วอยากจะบอกว่าเฮ้ยมันกินได้หวะไปเบิ่งนำกันเด้อว่ามันสิมีอีหยังแน่ไผที่บ่เคยกินหั่นน่ะก็เม้นบอกไผที่เคยกินก็เม้นบอกกันได้เด้ออันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าหนอนด้วงเนาะคือภาษาลาวจะเอิ้นว่าตัวด้วงเนาะที่มันขึ้นตามหน่อไม้เนาะบางคนเพิ่นก็เลี้ยงไว้เนาะทุกคนเนาะหรือว่าต้นมากงิ้วเนาะทุกคนเนาะไผฮู้ต้นมากงิ้วแน่ที่มันมีหนามมันนะทุกคนเนาะอ่าแล้วเพิ่นเอาหมากมันเอาอันฝอยๆหมากมันหั่นน่ะมาเฮ็ดโซบหมอนเนาะเฮ็ดไนหมอนไผฮู้จักแน่อันนี้เอิ้นว่าตัวด้วงเด้อทุกคนเด้อเอาไปเฮ็ดแนวกินนะได้หลายแบบแฮงไปปิ้งไปทอดหรือว่าเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บคือกันใครที่มาเที่ยววังเวียงมาเที่ยวลาวนะทุกคนเนาะจะเห็นได้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดขายเพิ่นจะปิ้งขายหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะมีหมากไม้แปลกๆหลายอย่างเนาะเป็นหมากไม้ที่ปลูกเองตามธรรมชาติตามแบบชนบทเนาะแล้วก็มีหมากกล้วยนั่นหมากกล้วยนี่หมากน้ำนมหมากยางเนาะทุกคนเนาะมีหลายอย่างแฮงหมากถั่วดินและก็หลักๆเลยก็คือช่วงใดเป็นฤดูใดก็จะมีฤดูนั้นหลายแฮงเนาะไผที่มักกินโตโต้โตเสือก็มาได้เด้อเมนูอยู่ลาวก็มีเมนูแปลกๆหลายอย่างเนาะที่แบบว่าบางคนเห็นต้องฮ้องว่าอีมันกินได้หรอ บางคนก็บ่กล้ากินบางคนก็มักกินเด้อสำหรับน้องเอกนี่คือกินได้เบิดเลยมักกินขนาดเพราะว่าเป็นเด็กชนบทนะทุกคนเนาะพ่อแม่พากินแต่น้อยใหญ่มาก็เลยบ่ค่อยย้านปานใดสำหรับคนที่บ่กินก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำเด้อเพราะว่าบางคนก็บ่กินอีหลีเด้เนาะแต่ถ้าว่าเป็นเมนูที่หายากแฮงเด้อทุกคนเนาะอยู่ไทยนี่บ่ค่อยจะเห็นได้ขายได้เนาะพอมาลาวทุกคนจะเห็นแบบว่าถ้าทุกคนได้มาลาวหั่นน่ะทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยคือกลับมาย้อนอดีตของประเทศไทยเลยเพราะว่าอยู่ประเทศลาวนี่นะจะมีอาหารแบบเก่าๆเดิมๆเนาะแล้วก็แบบมีการปิ้งการจี้การกล้วยแบบคนสมัยก่อนแบบโบราณโบราณกาลทุกคนเนาะราคาของก็บ่แพงไปตามสภาพของเงินประเทศเฮาและยังมีเมนูหลายๆอย่างที่ เอฟ ซี หลายๆคนอยากที่ที่แบบยังบ่ฮู้ขนาดเนาะแต่ว่าหลักๆเลยของเมนูของคนลาวของบ้านของครอบครัวน้องเอกนี่ก็คือแกงหน่อไม้เด้อทุกคนเด้อแกงหน่อไม้หั้นนะมันแล้วแต่ฤดูเนาะแต่ถ้าเป็นยามนี้น่ะแกงหน่อไม้จะแซ่บขนาดเลยตัวด้วงที่เห็นเมื่อกี้ทุกคนเฮาสามารถเอามาแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บแต่เห็นบ่แมงดำๆอยู่ในเนี่ยทุกคนเพิ่นเอิ้นว่าแมงจีนุ่นที่แบบว่ามันมักกินใบไม้นะทุกคนเนาะเฮาจะเอามาแกงใส่หน่อไม้แบบนี้เลยบอกเลยว่าแซ่บขนาดเดี๋ยวต่อไปที่จะพาทุกคนไปเบิ่งการลอกคราบของแมงจักกะจั่นเนาะทุกคนเนาะที่มันฮ้องเสียงดังๆวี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 ในคลิปน้องตุ๊กตลอดก็คือแมงอันนี้แหละแมงอันนี้แหละแต่ว่าแมงตัวนี้หั่นน่ะมันลอกคราบแล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนที่มันบ่ลอกคราบนะโตมันจะเป็นสีเขียวๆดำๆแต่อันนี้มันคือมันลอกคราบออกแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นคราบแล้วก็เป็นโซ่ของล้างมัน อ่าและอีกที่สำคัญบ้านของน้องอะนะคืออยู่สวนยางอะมักจะออกเห็ดโต้งฝนเห็ดโต้งฝนนี่บ่ฮู้ว่าภาษาไทยอะนะเอิ้นว่าแนวใดและคนไทยนะคนที่อื่นเพิ่นกินอยู่บ่แต่ว่าอันนี้นะเอิ้นว่าเห็ดโต้งฝนบอกได้เลยว่าเอาไปเฮ็ดเมนูกินนะก็คือแซ่บเนาะเอาไปเฮ็ดแจ่วก็แซ่บไปเฮ็ดซุปก็แซ่บไปเฮ็ดแกงก็แซ่บคือกันเด้อเป็นเห็ดโต้งฝนเป็นเห็ดที่มีขนาดใหญ่ขนาดเลยเนาะเป็นเห็ดที่มีขนาดใหญ่เท่ากับฝ่ามือน้องตุ๊กเลยเนาะแต่ว่าเฮาอย่าไปปล่อยให้มันแก่เด้อเดี๋ยวถ้ามันแก่แล้วมันสิกินบ่แซ่บมันกินบ่ได้เนาะเฮาต้องเอาตอนมันยังน้อยๆอ่อนๆนี่แหละทุกคนเนาะไปเฮ็ดแนวกินเด้อ กันนี่แหละเนาะทุกคนเนาะชีวิตบ้านๆหากินง่ายๆเนาะทุกคนเนาะอ่ามีคนไทยบางคนบอกว่าอยู่ไทยหาบ่ค่อยเห็นแล้วเด้อน้องตุ๊กตาอ่าแต่ว่าอยู่ลาวยังหาเห็นอยู่เด้อทุกคนเด้อก็คือเฉพาะบางมองหั่นแหละบางที่เป็นชนบทพะมองใดที่บ่เป็นชนบทก็หากินยากอยู่การหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนี่ยทุกคนเนาะหาไปหาซ่อนปูซ่อนป่ามากินแลงโดยที่ว่าเฮาบ่ต้องเสียเงินไปซื้อของแต่อย่างใดเพราะถ้าเฮาสิไปตลาดเท่าใดเฮาจะต้องเตรียมเงินไปหลายฉะนั้นเนาะการหาอยู่หากินมันบ่แม่นว่าสิหายากเด้อมันก็พอหาได้หากินอยู่เด้อทุกคนเด้อฉะนั้นก็เลยพากันมาหาแนวอยู่แนวกินเนาะเพื่อประหยัดเงินประหยัดคำทุกคนเนาะและอีกอย่างก็คือเฮากินแบบธรรมชาติเนาะหากินแบบง่ายๆไผที่กินบ่ได้ก็บ่เป็นหยังไปหาเมนูอื่นเด้อแต่ว่าสำหรับน้องเองครอบครัวน้องเองเป็นครอบครัวที่กินง่ายๆแล้วก็ถูกใจพ่อสมศักดิ์อีกเนาะพ่อสมศักดิ์ก็เป็นคนจังหวัดสกลนคร
และนี่ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะบ่เคยเห็นนะนะทุกคนเนาะอาจจะมีบางคนอาจจะบ่เคยแบบว่าได้ใช้ชีวิตแบบนี้เลย แต่ว่าบ่เป็นหยังเด้อทุกคนเด้อน้องตัวเองใช้ชีวิตแบบนี้ไผที่มักเห็นมักแบบคลิปแบบง่ายๆ ชีวิตบ้านๆแบบนี้นะคลิปธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะถ้าไผมักก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เด้อเดี๋ยวสิถ่ายให้ลงใน YouTube ให้เบิ่งลงให้ลงแบบเรื่อยๆให้นะทุกคนเนาะเออนั่นแหละเว้าภาษาลาวก็ค่อนข้างที่จะขัดข้องแน่จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าเจ็บคอแน่นะทุกคนช่วงนี้เนาะฝนตกแน่อาอากาศร้อนแน่อากาศหนาวแน่ทุกคนเนาะเฮ็ดให้สุขภาพร่างกายเราก็แบบว่าปรับไปบ่ทันนะนะทุกคนปรับเปลี่ยนพร้อมกับอากาศบ่ทันเนาะอันนี้ก็เป็นแม่น้ำซานเนาะทุกคนเนาะก็คือเป็นชีวิตที่แบบว่าบ้านๆง่ายๆ การหาอยู่หากินเนาะทุกคนเนาะเป็นแม่น้ำที่บ่เคยแห้งเลยจะไหลตลอดปีเลยทุกคนเนาะถ้าหากว่าเฮือนไผน้ำแห้งก็จะมาตักเอาน้ำซานนี่แหละเนาะการที่ว่าเอาไปใช้แบบอ่าแต่งอยู่แต่งกินหรือว่าล้างถ้วยล้างบวงเนาะและอันนี้ก็เป็นการที่ว่าเฮาพากันมาเก็บหอยกี้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาหาอยู่หากินหั่นแหละเนาะพากันมาซ้อนแล้วก็พากันมาเก็บหอยกี้บ่ฮู้ว่าไทยเอิ้นหอยกี้คือกันบ่ทุกคนเนาะอยู่ลาวเอิ้นว่าหอยกี้แต่ว่าเฮาจะเก็บตามแคมแบบนี้เลยทุกคนเพราะว่ามันบักหลายๆทุกคนเนาะมันหลายแท้หลายว่าก็เลยพากันมาเก็บหั้นน่ะ เก็บได้บักหลายๆยอมรับว่าครั้งแรกของชีวิตในการมาเก็บหอยกี้เลยเนาะคืออ่ะบ่เคยเก็บหอยกี้มาก่อนหั้นนะแต่ว่าพอน้าสาวพามาเก็บนะปาดบักหลายๆแล้วแบบรู้สึกว่าภาคภูมิใจในตัวเองขนาดเออตั้งแต่แบบเกิดมารู้สึกว่าชีวิตแบบใช้มีแบบมีค่าแล้วก็คุ้มขนาดเลยทุกคนเนาะการหาอยู่หากินอย่างเนี้ยทุกคนบอกได้เลยว่าหลายๆคนอาจจะอิจฉาว่าเป็นหยังคือหากินง่ายแท้แม่นแล้วบ้านของตัวเองหากินง่ายเด้อไผที่อยากมาเที่ยวลาวนี่ก็เอ่อมาหากินแบบนี้นำกันได้เด้อทุกคนเนาะไผที่อยากลองมาหากินแบบนี้ก็ลองมานำกันเบิ่งเด้อเนาะแต่ยอมแต่ขอบอกก่อนเลยว่าทุกคนจะกินอาหารแบบบ้านๆได้บ่เนาะเอออยู่ชนบทมันก็บ่มีแบบอาหารในเมืองได้ทุกคนเอ้ยมันก็จะเป็นแบบอาหารบ้านๆเนาะทุกคนเนาะถ้า เอฟ ซี คนใดมาน่ะต้องต้องถามก่อนว่ากินอาหารแบบนี้ได้บ่ทุกคนเนาะแต่ถ้าเป็นอีสานของไทยอะนะน่าจะกินได้อยู่เลยแหละเพราะว่าการกินการอยู่จะคล้ายๆกันขนาดเลยแล้วก็ภาษากันปากเว้าก็คือกันอีกแต่ถ้าหากว่าอ่าเป็นคนกรุงเทพอีหลีบางคนน่ะเพิ่นอาจจะบ่กินเลยได้ทุกคนเนาะอาหารบ้านๆแบบนี้เนาะอืม แต่ถ้าเป็นอีสานคือกันนะน่าจะกินอยู่คือกันทุกคนเนาะอาจจะมีความแตกต่างกันในเล็กน้อยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์คือจะคล้ายคือกันหลายกว่าอ่า
เสือละอ่ะ
นี่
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 แมงสาบน้ำเอาไปเอ้อกินนะแซ่บ ไปใส่ละว่าหอยกีเอ็มกีนะแมนพะโวนะเอาละวะ
ยัง
เสือ
กี้มันก็บ่ได้เอานี่นะ
มีเดเนาะ
เออเด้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 
บ่มีเขาบ่เอานี่
นี่นี่นี่ โอ้ติดตัวละเอะอื
เขาไปดำจกทำมันหิ้งแล้วก็เอาออก
ม นี่นี่นี่แมงสาบน้ำ
ตับเป็นตับเป็นตับ
โอ้ตุ๊ตุ๊
เป็นสี่ห้าสิบคุณ ไหนเราหั่นน่ะอืม
เด้
นี่
อันดูเนอตับมันไม่หดเอาหมดละหั่น
เอา แม่เลย
เออเข้าไปจกเอาหมด
แม่หดกับอันโอ้ตับ
มาปีเตอร์
อันนี้อันนี้เขาบ่เอานี่แท้
ปี
เอาปีเตอร์ไปใส่ของ
เอานี่
ปี
มันต้องเรือเนี่ย
ปีเออแม่ยัง
ฮะ
อืม
นี่อู้ตาผู้สาว
ตอบยากเลย คนเอามือลูบตามที่ต้มที่หินมันก็
อ่ะปีเตอร์
มันอยู่เป็นลีมเลยได้มองดูมันอยู่
เอาปีเตอร์ไปใส่คอง แม่ห้องก็บอกแม่
ห้องแม่
ป้า ปีเตอร์ไปใส่ของ
สิไปอยู่ไสหรือว่าเฮาสิไปเฮียนไกลอยู่ไสทุกคนเนาะยอมรับว่าตัวเองไปเฮียนอยู่ไทยถามว่าไกลบ้านบ่เนาะตามความเป็นจริงมันก็เป็นประเทศอื่นแต่ว่ามันก็บ่ไกลปานใดแต่มันก็ถือว่าไกลสำหรับใจหั้นนะทุกคนเนาะอ่าแต่ว่าพอเฮามาอยู่บ้านนะเฮาก็ใช้ชีวิตแบบชนบทแบบเรียบง่ายนะทุกคนเนาะบอกได้เลยว่ามีความสุขขนาดเลยเนาะแล้วก็พากันมากินข้าวป่ากับญาติพี่น้องครอบครัวนำกันหลายๆคนเนาะแล้วก็มีหลายๆยูทูบเบอร์นำกันเด้อเนาะบอกได้เลยว่าตระกูลนี้นะมีแต่คนเฮ็ด YouTube ขนาดเลยเนาะและอาหารการกินยังบ่จบแค่นั้นอ่าอาหารการกินยังมีการต้มเขียดต้มอึ่งอีกได้ทุกคนเนาะใครเคยกินแน่แต่ว่าบ่ได้ต้มอึ่งดอกอันนี้คือการต้มเขียดคือการหาอยู่หากินอย่างนี้นะก็คือหากินแบบนี้แหละบางคนอาจจะบ่กล้ากินเด้อแต่ว่าองเตงมันมักกินหลายทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนมาพากย์เสียงภาษาลาวให้กับ เอฟ ซี หลายๆคนได้ฟังกันเพราะว่าเห็นหลายๆคนขอมาว่าเว้าภาษาลาวให้ฟังแน่เนาะไผที่มักภาษาลาวก็คอมเมนต์บอกไงเด้อแต่ไผที่บ่เข้าใจก็อ่ะเดี๋ยวเม้นไปบอกเด้อทุกคนเด้อขอบใจหลายๆสบายดี